อ่าช่วงนี้ skin ใหม่เข้าบอกเลยว่าอยากได้มาก แต่ไม่รู้จะไปเติมเว็บไหนดี นุชพอมีเว็บแนะนำไหมเอ่ย ขอแบบคุ้มๆเลยนะอ่า
โอ้โห เจ้าเหมียว งั้นนายมาถูกที่แล้วแหละ บอกเลยว่าเว็บเนี้ยดีของจริง
อ่ามันขนาดนั้นเลยเหรอ เฮ้ย ตะลึงแมวตะลึงอ่า
อ้าว พูดอย่างนี้แสดงว่าไม่เชื่อดิเหมียว งั้นไปดูเลย บอกเลยว่าเว็บเนี้ยเขาดีจริง ไป
เติมเงินง่ายๆ
โอ
สะด้วกรวดเร็วกับเติมเกม ยี่สิบสี่ เว็บไซต์ที่รวบรวมเกมชื่อดังมากมาย เช่น Free Fire อาร์ โอ วี กับแพ็กสุดคุ้มถูกกว่าเติมในเกมใช้เพียงตัวเลข Open ไอ ดี เท่านั้น สะดวกรวดเร็วปลอดภัยเว็บไซต์เติมเกม ยี่สิบสี่
โอ
ยังมีช่อง้ทางให้คุณชำระเงินได้หลากหลายช่องทาง พร้อมด้วยโปรโมชั่นมากมายให้คุณฟินทุกการเติมเงิน
อ่าไม่ไหวแล้วเหมือนจะคุ้มมากๆเลยเนี่ยนุชบอกเลยว่าต้องจัดต้องโดนอ่า
เอาเลยฮะก็สวัสดีเพื่อนๆที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมช่อง หนึ่งห้าหนึ่ง แล้วก็อยู่กันในเกม อาร์ โอ วี กันอีกแล้วนะเพื่อน มาสำหรับวันนี้ก็จะเป็นด้านฮีโร่อย่าง Nakroth นะครับ แล้วก็มากับ skin Evo สุดแพงหรือเปล่านะ แต่ว่าตอนนั้นเหมือนจำได้ว่า จี เอ็ม เขาแจกหินมาให้อัพมั้งตัวเนี้ยถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เป็นผู้เล่นยุคเก่านะ โอ้โห คือเล่นตั้งแต่ม สี่อ่ะจนตอนนี้จะอายุ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ปีเข้าไปแล้วนะ ทุย หยอกหยอกนะเพื่อน ผมว่า skin นี้ก็เป็นอีกหนึ่ง skin นะที่ค่อนข้างสวยเลยนะครับ แต่ว่าปัจจุบันไม่ค่อยเห็นคนเล่นแล้วเนาะเขาก็จะไปเล่น skin ใหม่ที่มันเข้ามาเรื่อยๆแหละ อีกอย่างเนี่ยผมว่าด้วยความที่มันเป็น skin ที่ต้องอัพเวลนะครับ มันเติมเยอะมากๆเลยนะ ช่วงแรกๆนี่ไม่แน่ใจว่าหมดกันไปเท่าไหร่นะครับ ใครเคยเติมก็คอมเมนต์บอกกันได้นะเพื่อน แต่ผมว่าน่าจะหลายอยู่นะ skin Evo ครับ โอเค ตรงนี้เหมือนว่าซาต้าเขาจะมาห่วงบงห่วง buff อะไรเพื่อนขอละกัน คือการที่ผมจะทำอย่างนี้ได้ผมจะเล่นฮีโร่อยู่สองตัวนะ คือรันดอร์กับ Nakroth ครับสองตัวนี้มันมีอะไรคล้ายๆกันนะ ความว่องไวแล้วก็การฟาร์มที่ไวนะ ก็เลยจะสามารถขโมย buff เขาได้ง่ายนะครับ แล้วก็หนีกลับมาฟาร์มฝั่งเราได้ไวเหมือนกันนะ เออ ตัวมันเกรียนๆอย่างนี้เนี่ยแหละครับ ถ้าเป็นป่าตัวอื่นผมไม่กล้าทำนะ เอาจริง กลัวหนีกลับมาไม่ทันครับ เออ แต่ด้วยความที่มันเป็น Nakroth อะเนาะ ความไวนี่เป็นจุดเด่นของฮีโร่ตัวนี้อยู่แล้ว โอเค ใกล้จะฟาร์มเสร็จแล้วครับ ตรงนี้ผมว่าถ้าผมจบไปก็ยังไม่สามารถไป gank ล่างได้นะ คิดว่า ไปรอเคลียร์ wave กลางแล้วก็ไปเติมบนดีกว่า เลนบนอย่าเพิ่งบวกสุดนะเพื่อนกำลังไป โอเค อุ้ย เหมือนลิเลียเขาจะมา ผมไปตัด creep เขาชัวร์แบบนี้ โทษทีเพื่อน แต่มันไม่ทันเลี้ยว โอเค ขอมาเก็บไอ้ตัวเล็กสองตัวที่เหลือตรงนี้ก่อนนะครับ ผมว่าน่าจะทันพอดีเนาะ ทันไอ้มังกรเกิดพอดีอ่ะอีกหกวินะครับ โอเค ยังไง เปิดไปเลยแล้วกันนะ คิดว่าคงไม่มีใครมายุ่งกับเราหรอกมั้ง ตรงนี้สี่ตัวด้วยครับ บอกเลยว่าถ้ามานี่เป็นเรื่องแน่นอน โอเค จังหวะนี้เก็บ Abyssal Dragon ไปได้แล้วตามต่อด้วย buff ฟ้าแล้วกันนะจ๊ะ ตีไปครับ ตีไป คือต้นเกมไม่ต้องไปรีบไปเร่งมันก็ได้นะครับ Nakroth ค่อยๆฟาร์มไปก่อน ตัวมันเก่งแน่ๆแหละ กลางเกม late game เนาะ ต้นเกมก็หนีๆไปก่อน ใช้จุดเด่นของเขาให้เป็นประโยชน์ครับ เอ้ย สวยเมื่อกี้มาหลอดเก็บทีมเขาไปได้นะ ตรงนี้เหมือนจะมีแบทแมนกระพริบตาปิ๊บปิ๊บ เอาเอาเอาเออ อยู่ใกล้ตัวด้วย <laughs> แล้วผมไปยืนนิ่งเลยนะ จะวัดใจไงให้เขาแบบใส่สัก skill เออ ดีแล้วครับที่เขาไม่ใส่ ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะไหวเขาหรือเปล่านะ อืม จ๊ะเอ๋ ไม่มี นึกว่าจะเปิด dark อยู่นะครับ ไม่มีอะไรเราก็กลับมาฟาร์มของเราต่อแล้วกัน เฮ้ย wave ล่างแบบว่าน่าสนใจ ขอตีก่อน ตีก่อน ตีก่อน ขี้เกียจรอให้ทีมเขามาเคลียร์นะครับ ก็เลยเปิดก่อนไปเลยแล้วกัน สกัดผมไม่เอาด้วยนะ ขี้เกียจไปไอ้นี่ครับ เดี๋ยวมันตีช้า โอเค ลิเลียโดนเก็บขาบ้านไปนะครับ ซาต้าจังหวะนี้จะออกจากตรงนี้ยังไงเพื่อน ขอ how to วิธีหนี โอเค สวย ออกไม่ได้อยู่แล้วครับ เข้ามาลึกเกิน ก็แลกกันไปนะ เขาได้ลิเลียเรา เราได้ซาต้าเขามา ฟึบ ยกไปก่อน นี่ เลือกยกกะจังหวะครับแบบนี้ แต่ก็ปิดมูหลาดไม่ลงอยู่ดีนะ ตัวเขาแบบกับเงาไวมาก โอเค เลนบนหน้าปิด เอ้ย ได้ข่าวว่าแม่โทรมาหรือเปล่าเพื่อน ไปไปไปคุยกับแม่ก่อน สวย ปุ๊บปั๊บ ตรงนี้เก็บแบทมาได้นะครับ แยกย้าย แยกย้าย ถือว่าคุ้มแล้วนะ ได้แบทแมนฟรีมาตัวหนึ่ง โอเค เฮ้ย ซาต้ามา อยู่ในพุ่มครับ เนียนๆ จังหวะนี้ไม่โดน damage จากซาต้า แต่ว่ายังไงมาหลอดช็อกมา โอเค ถอยมาก่อน เอาซาต้าดีกว่าใกล้ๆ สวย มาหลอดยังไงเพื่อน ออกได้เปล่า โห ไม่ออกอะดิ แต่จะใส่อะดิ ยังไงครับ เดี๋ยวรอจังหวะดีๆก่อน รอลิเลียโป๊กอีกสักทีอะ ผมว่าน่าจะได้ โอเค เปลี่ยนร่างแล้ว จังหวะนี้ต้องเข้าแล้วเรียบร้อยหรือเปล่า สลิม โอ้โห โดน stun ว่ะ ได้ปะ เออ ต้องได้แล้วแหละ ถ้าไม่ได้น่าเสียดายมากนะครับ มาต่อครับกับคู่หูคู่ฮานะ สลิมอลิส ยังไงเพื่อน บางคู่แบบนี้ก็โดนไปดิครับ โอเค ทีมผมอยู่สามด้วยนะ ก็เลยเล่นสบายหน่อย ไป เอามังกรให้เพื่อนหน่อยครับ เก็บ object นะ เพื่อนจะกลับบ้านไปรีเลือดก็ไปรีเลยเพื่อน เดี๋ยวผมเอามังกรให้ครับ Nakroth นี่ผมใส่ rune ดูดเลือดมานั้นเพื่อน ยาวๆครับ ฟาร์มยาวๆ เจอ creep ก็เท่ากับว่ามาหาเลือดไปในตัวด้วยนะ เนี่ยตี creep เลนก็ได้อยู่ครับ นิดๆหน่อยๆนะ ตอนเลือดน้อยก็พยายาม save ชีวิตตัวเองไว้แล้วกันนะครับ อย่าไปที่คนพลุกพล่านมากนะ เดี๋ยวจะโดนลุมทืบเอาได้ โอเค ตรงนี้ก็มาตัดวงตัด buff เขานะครับ ถือว่าดีเลย สวย เลนบนก็น่าเอานะ แต่ว่าสลิมเขามากันแล้วแหละ ไม่น่าจะทันครับ ถ้าถมกลางตรงนี้ได้หรือเปล่า มาลอดคุง ยังไงดี ปึ๊บ ปึ๊บ เคลียร์ไปก่อน ปึ๊บ เรียบร้อย ซิลิก้าชงให้แล้วผมจะรออะไรโดดเข้าไปลาสสิครับ โอเค ไปต่อที่เลนกลางตรงนี้เหมือนซาต้ากำลังจะบินครับ ตรงนี้มูราดสับไปก่อนแล้วบินมาแบบนี้บินใครไม่ตายตัวเองตายเองนะเพื่อน สวย โอเค แล้วทีมผมนี่จะใส่อย่างเดียวเลยนะ อย่างบูอ่ะ เมื่อกี้เห็นแบทแมนแวบๆหรือเปล่า มาหาก่อนนะเผื่อว่ายังวาร์ปอยู่นะ โอ้โหแล้วหายไปไวมาก น่าจะกดหายตัวแล้วแบบเดินสวนกระแสผมไปนะ แต่ว่าช่างมันครับ เดี๋ยวได้โอกาสเมื่อไหร่ค่อยเอาใหม่นะ คีปเราก็กำลังจะเดินมาที่เลนบนนะครับ แต่ผมคิดว่าทีมเขาก็น่าจะมากันทันนะ ก็ปล่อยไปก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าทีมเขาไม่มีคนมากันนี่ผมก็แอบเสียดายนะ เออ เหมือนเดาวัดใจอ่ะ อ่ะ สุดท้ายก็มีคนมากันจริงๆนะครับ ที่เลนบน ตัดสินใจถูกแล้วที่เดินมา ไป เราก็ฟาร์มต่อกันเลยแล้วกันนะ แต่เหมือนเพื่อนผมนี่จะไหวกันแล้วนะครับ ชิวๆเลย ซาต้ามาบิน ปิดซิลิก้าไปได้ แต่ว่าก็ไม่น่ารอดอยู่ดีนะครับ มูลาดรอดปะ เอามูลาดรอดไม่เป็นไร ตรงนี้เข้ามาเติม โอ้โห คือขวดแรงมาก อือหือ มีวางบ่อดักด้วยนะ อลิสตัวนี้สุดจัดอะ โอ้โห จากเอ่อช็อตที่มันจะง่ายๆนะครับ กลายเป็นยากไปเลยนะ โดนอลิสเล่นใส่ให้นะครับ โอเค แก้แค้นอลิสมาที่เลนกลางตรงนี้ บ่อน่ารำคาญจริงๆนะครับ แล้วคือผมไม่ได้ออกรองเท้าด้วยไงตาเนี้ย เล่น Nakroth ก็ไม่ค่อยจะออกอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเจออลิสแนะนำว่าออกไว้ก็ได้นะเพื่อนรองเท้าอ่ะ มันจะทำให้เราเล่นแบบง่ายขึ้นเยอะเลย แต่ผมอยากได้ damage ไง ปาดทีเดียวร่วงอะไรเงี้ย เออ คือไม่รู้จะทำได้หรือเปล่านะ ก็ต้องมาคอยดูกันครับ ตรงนี้เหมือนซาต้าจะห่วง buff อีกแล้ว ผมโยกออกมาก่อน แล้วบินลมคมกริบเรียบร้อยครับ หันกลับไปข่วนเก็บซาต้ามาได้นะ ได้ทั้งฟ้าทั้งคนมันจะมีอะไรคุ้มไปกว่านี้หรือเปล่า โอเค เก็บหมดครับ เก็บหมด ทีมเขานี่หาพื้นที่ฟาร์มยากแล้วนะผมว่า เราก็คุม map ได้เยอะมากๆแล้วนะครับ เหลือแค่ขึ้น barrack เขาเนาะ ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่า เออ creep เลือดเหลือน้อยมาก เลนล่างเมื่อกี้ ถ้าเลือดเหลือเยอะสักหน่อยนี่จะตามไปข่วนอยู่ อื้อหือ มูราดเขาปาดต่อเรื่อยๆว่ะ แอบขึ้นบ้านทีมเขายากๆอยู่นะครับ ขนาดทีมเขาเหลือแค่สี่คนเนาะ อืม เฮ้ย สกัดไปต่อยป้อมบนยังไงเพื่อน จะเอ๋แบทแบทแมนโผล่แล้ว แล้วรอดหรือเปล่า โอ้โห เลือดหรือบาร์โค้ดวะน่ะ ผมว่าน่าจะรอดแหละ ดูดิ ยืนให้ฟันเลยนะ ไม่ได้กลัวแม้แต่นิดเลยนะครับ สกัด สุดยอดมาก อันนี้ก็คือดับตัวพร้อมปะทะ ไม่มีใครทำอะไรสกัดได้จริงๆนะ ดูดิ ยืนทั้งวัน สุดยอดเพื่อน ก็ประมาณว่าให้มาหลอดเป็น damage นะครับ แล้วก็ให้สกัดเป็นแท้งแทนไปแล้วตอนนี้ เออ ดีเหมือนกันนะ มาหลอดนี่ก็ปาดแรงแรง สกัดนี่ก็อึดอึด เท่ากับว่าทีมผมนี่สบายเลยนะครับ โอเค ตรงนี้เก็บป้อมกลางไปได้ เอ้ย skill ผิด skill ผิดเมื่อกี้ <laughs> จะถอยหลังออกมานะ ดันเข้าไปในบ้านเขา สวยรอดปะโอเคได้อยู่ครับตรงนี้ หื ถ้าเมื่อกี้ผมโดดใส่สลิมอีกสักทีนี่ก็น่าจะได้นะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าตัวเองจะมีชีวิตรอดกลับมาด้วยหรือเปล่า เฮ้ย ตรงนี้มูลาดมาห่วง buff ว่ะ ยังไงดีเพื่อน ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ เป็นการหยอกเย้าเฉยๆไป เดี๋ยวกลับไปฟาร์มต่อครับเพื่อนๆ อ่า หลังจากที่ฟาร์มเสร็จก็มาลุยกันต่อที่ตรงนี้แล้วแบทมาแลกกันไปนะ โอ้ยเราก็แรงเหมือนกันที่ว่าเราเป็นเล่นไป โอเค เดี๋ยวผมมาเก็บ Abyssal Dragon ให้เพื่อนเขาเลยแล้วกันนะครับ เออ ไม่ใช่สิ Holy Light แล้วเนาะ ช่างมันครับ จะเป็นตัวอะไรผมก็ตีหมดอะตอนเนี้ยอยากได้สัก buff หนึ่งนะ ก่อนที่ God Slayer จะขึ้น ไม่รู้ว่าตานี้จะได้ไปตีไปหวด God กันหรือเปล่านะครับ คือเล่นทุกเกมนี่ผมอยากจะจบเกมให้ได้ก่อน God ขึ้นตลอดเลยนะเพื่อน เพราะว่า ถ้า God ขึ้นเนี่ยมันมีสิทธิ์ไปแบบ ชิงกันไงใช่ไหม สมมุติว่าเรานำมาทั้งเกมแบบนี้ถ้าเราเสีย God ตัวเดียวโอกาสที่เราจะแพ้มันก็เยอะมากๆเลยนะครับ เท่ากับว่าทั้งเกมที่เราทำมาดีอ่ะมันจะสูญเปล่านะครับ ถ้าเราเสีย God เนาะเออ ถ้าแบบสามารถปิดเกมได้ตั้งแต่ God ยังไม่เกิดนี่ผมว่าเป็นอะไรที่ดีเลยนะ แต่มันก็ยากนั่นแหละ เฮ้ย ตัวนี้แปลกๆ โอเค อืไม่รอดแล้วครับ ชะตาขาดตั้งแต่ซาต้าจ่าย flick โอ้โห ตรงนี้ก็เหมือนทีมผมจะเสียนะ ถ้าทีมเขาก็จะขึ้นมา แต่ว่าผมกันได้อยู่ครับ แล้วเก็บสองไป สวย ซาต้าบินอยู่ มาแล้วเพื่อนโอ้โห เกือบรอ เกือบเก็บหมด โอเค อือโทษฐานนะคนหิว creep นะครับ ก็ตามนั้น โอเค ตรงนี้เข้ามาเติมเพื่อนแล้วยังไงครับ เก็บมูลาไปได้ แต่ว่าก็ไม่น่ารอดนะอลิสเจ้าเก่าขาประจำ โอ้โห ขาสั้น skill แรงนะครับตัวนี้ อ่ะ แล้วก็สรุปว่าทีมผมได้ God ไปนะเพื่อน เป็น fight สุดท้ายนะครับที่เราเอามาได้ แต่ว่าตรงนี้ผมกำลังตามไล่ล่าซาต้าอยู่ นั่นไง นั่นไง โอเค ไม่รอดครับ แล้วเก็บซาต้าไปได้ตรงนี้แบทแมนเข้ามาเติม แต่เหมือนว่าจะสูญเปล่านะเพื่อน สวยครับ โอเค ดีผมเก็บหมด แล้วจบบ้านดิ creep เข้าแบบนี้ สวยฮะ โอ้โห ชิวๆไปนะครับ ก็เป็นชัยชนะของทีมเรานะ แล้วก็เอา victory ไปกิน โอเค ก็ไปดูผลงานกันดีกว่าว่า Nakroth ของผมจะทำผลงานได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับ ไปกันเลยครับผม ก็เป็น Conqueror สิบแปด ดาวนะ แล้วก็ได้คะแนนอันดับที่หนึ่งมาด้วยเนาะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ แล้วก็ถ้าใครอยากจะเติมเกมผมก็มีเว็บเติมเกมมาแนะนำนะกับเว็บเติมเกม ยี่สิบสี่ นะครับ ลิงก์ก็อยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมนะ กดเข้าไปเติมกันได้เลยนะเพื่อน โอเคสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย